คนที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะ ในช่วงเจ็ดวันข้างหน้านี้นะคะ จะเจอเจอเรื่องราวอะไรบ้างนะคะ หยิบไพ่สามใบค่ะ ใบแรกค่ะ สิบถ้วยค่ะ ใบที่สองค่ะ The World ค่ะ ใบที่สามค่ะ แปดถ้วยค่ะ คนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ในช่วงเจ็ดวันข้างหน้านี้นะคะ ความรักในครอบครัวของคุณดีมากเลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาใดๆก็แล้วแต่นะคะ คนในครอบครัวจะคอยช่วยเหลือคุณ support คุณนะคะ หรือบางคนจะหมายถึงการมีสมาชิกใหม่เข้ามาในบ้านนะคะ หรือการสร้างครอบครัวใหม่ได้ค่ะ คุณได้ไพ่ The World ด้วยนะคะ นั่นเป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จรุ่งโรจน์นะคะ คนที่อยู่ในวัยทำงานนะคะ ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาอุปสรรคในด้านการทำงานใดๆนะคะ คุณจะมีทางออกและสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้นะคะ มีผลสำเร็จในทางที่ดีหรือบางคนนะคะ อาจจะให้มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในช่วงเวลานี้นะคะ ส่วนคนที่ยังอยู่ในวัยเรียนนะคะ ความสำเร็จในเรื่องของการเรียนของคุณจะโดดเด่นนะคะ ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาในเรื่องของการเรียนก็ตามนะคะ คุณก็จะมีทางออกนะคะทำให้คุณนะคะผ่านพ้นวิกฤตนั้นได้ค่ะ แต่ในช่วงเวลานี้นะคะ คุณอาจจะมีเรื่องให้ทำงานหนักนะคะ สักนิดหนึ่งนะคะทำให้คุณไม่มีเวลาให้กับคนที่คุณรักนะคะ ไม่มีเวลาที่จะไปพูดคุยกัน หรือว่าไม่มีเวลาที่จะเอ่อ take care เขานะคะทำให้อาจจะมีการห่างเหินในช่วงเวลานี้ค่ะ ก็ขอให้คนที่เกิดวันอาทิตย์ทุกคนโชคดีกันนะคะ ทุกใจกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูกันด้วยค่ะ